สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนําโชคนะครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆ ทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ที่ 2 มีนาคม 2568 มาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับทุกท่าน งวดใหม่แล้วนะครับ งวดประจำวันที่ 16 มีนาคมครับ 2568 แนวทางแรกจะเป็นแนวทางเด่นบนปี 2025 ของเจ๊ไลไลพัทยา สูตรนี้ตั้งแต่ปีใหม่มา ยังเดินดีต่อเนื่องอยู่นะครับ ล่าสุดก็จะมีเลข 8 เข้าหลักร้อยทุกท่าน หวยออก 894 สำหรับงวดใหม่นะครับ สูตรนี้เจ๊ไลไลพัทยาคำนวณได้ 1 กับ 8 ทุกท่าน 1 กับ 8 ตามนี้นะครับ เด่นบนปี 2568 ครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นบนเลขเด่นตัวเดียวของแอดหนุ่ม งวดที่ผ่านมาอยู่ด้านล่างนะครับ อาจารย์คำนวณได้เลข 9 9 ก็เข้านะครับ เข้าหลัก 10 หวยออก 894 งวดใหม่ก็อยู่ด้านบนนะครับ อาจารย์เจ้าของข้อมูลคำนวณได้เลข 2 ทุกท่าน ได้เลข 2 ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเด่นบนเลขเด่น 2 ตัวของแอดปลายฝันแห่งความทรงจำ งวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้ายผมก็ลงให้นะครับ แนวทางของอาจารย์เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ 2 กับ 4 ก็จะมีเลข 4 นะครับ เข้าหลักหน่วย หวยออก 894 สำหรับงวดใหม่ใบฝั่งทางขวาทุกท่าน อาจารย์เจ้าของข้อมูลคำนวณได้เลขเด่นตัวเดิมก็คือ 2 กับ 4 ครับ วันที่ก็จะอยู่ในส่วนด้านบน 16/3/2568 ครับ แนวทางของแอดปลายฝันแห่งความทรงจำ เด่นบนเลขเด่น 2 ตัว ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นบนเลขเด่น 3 ตัวของแอดมุก สูตรนี้แอดมุกงวดที่ผ่านมามีเลข 4 นะครับ เข้าหลักหน่วยทุกท่าน หวยออก 894 งวดก่อนหน้านั้นก็มีเลข 3 นะครับ เข้าหลักร้อย งวดที่ออก 377 สูตรนี้สถิติตามที่แอดมุกทำมาให้ดูเลยนะครับ สำหรับงวดใหม่ก็อยู่ด้านล่าง เจ้าของข้อมูลคำนวณได้902ทุกท่าน902ตามนี้นะครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดคนโคราชใบนี้เป็นแนวทางเด่น เหนือใต้นะครับเลขเด่น2ตัวชุดชอบส่วนตัว งวดที่ผ่านมาแอดคนโคราชคำนวณได้9กับ1ก็จะมีเลข9เข้าหลัก10บนนะครับหวยออก8 9 4 5 4สำหรับงวดใหม่อยู่ด้านล่าง แอดคนโคราชคำนวณได้เลขเด่นตัวเดิมก็คือ9กับ1ทุกท่าน9กับ1เป็นสูตรคำนวณ วิ่งขออภัยเด่นเหนือใต้ชุดชอบส่วนตัวนะครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นตัวเดียว ของอาจารย์วันชัยทุกท่านงวดที่ผ่านมาคำนวณได้เลข9เข้าหลัก10งวดก่อนนั้นมี3เข้าร้อย มี7เข้าร้อยมี9เข้าหน่วยครับ4งวดหลังสุดตามที่เห็นถูกทัน งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวาสุดนะครับ อาจารย์วันชัยคำนวณได้เลข2ทุกท่านได้เลข2มาลุ้นกันครับ2จะมาไหม แนวทางเด่นตัวเดียวนะครับ110หน่วยบน ยังอยู่กันที่แนวทางของอาจารย์วันชัยครับใบนี้เป็นสูตรคำนวณเด่นตัวเดียวกับสูตรหลักหน่วย มัดรวมกันนะครับ หลักหน่วยของอาจารย์ใบนี้ครับคำนวณได้9137มัดกับ2ก็จะได้เป็นแนวทางคู่สลับนะครับ ก็จะมี29 21 23 27ครับ ผู้ชมก็เลือกตำแหน่งเอานะครับจะวางไว้ที่คู่ทางหรือว่าคู่ท้าย แนวทางของอาจารย์วันชัยทุกท่าน ต่อมาครับแนวทาง10หน่วยบนเลขเด่น4ตัวของแอดมิด งวดที่ผ่านมาสูตรคำนวณของอาจารย์มีเลข4เข้าหลักหน่วยนะครับหวยออก894งวดใหม่ใบนี้ทุกท่าน16มีนาคม2568แอดมิดคำนวณได้2345นะครับ2345ใบเต็มทุกท่าน เป็นเพียงแนวทางสูตรคำนวณนะครับพิจารณาก่อนนำข้อมูลไปใช้ไม่ชอบใจก็เลื่อนผ่านได้ ต่อมาก็จะเป็นแนวทาง10หน่วยบนของแอดฝนนะครับ งวดใหม่คำนวณได้78901ทุกท่าน78901แนวทางงวดก่อนของแอดฝน มีเลข9นะครับเข้าหลัก10 ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเด่นล่างแบบ 4 ตัวพื้นหลังสีขาว งวดที่ผ่านมาสูตรนี้เข้าอยู่นะครับ มีเลข 5 เข้าหลัก 10หวยออก 54 สำหรับงวดใหม่คำนวณได้ 7903 ทุกท่าน 7903 ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเด่นล่างอีกสูตรหนึ่ง สูตรนี้งวดก่อนหลุดไปนะครับ สำหรับงวดใหม่คำนวณได้ 6780 ทุกท่าน 6780 ต่อมาก็จะเป็นสูตร 10 ล่างเลขเด่น 5 ตัวครับ งวดใหม่คำนวณได้ 23456 ทุกท่าน 23456 งวดที่ผ่านมา แนวทางของแอดฝนสูตรนี้มีเลข 5 เข้าหลัก 10 นะครับ หวยออก 54 อีกใบหนึ่งนะครับ 10 หน่วยล่างเลขเด่น 2 ตัว งวดที่ผ่านมาสูตรนี้ หลุดไปทุกท่านคำนวณได้ 1 กับ 2 นะครับหวยออก 54 สำหรับงวดใหม่ได้ 5 กับ 6 นะครับ 5 กับ 6 ชอบสูตรไหนตามสูตรไหนของอาจารย์ท่านใดก็แคปหน้าจอเอานะครับ ไม่ชอบใจก็ผ่าน ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นล่างเลขเด่น 3 ตัวของแอดกัปตัน งวดที่ผ่านมาสูตรนี้ของอาจารย์มีเลข 4 นะครับ เข้าหลักหน่วย หวยออก 54 สำหรับงวดใหม่ คำนวณได้ 913 ทุกท่าน 913 ต่อมาใบนี้แนวทางครบล่างของแอด EQ ซัง เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ 1 2 3 5 6 8 9 นะครับ 1 2 3 5 6 8 9 ต่อมาก็เด่นสนล่าง เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ 3 5 6 9 นะครับ 3 5 6 9 มาต่อกันที่สนล่างคู่คี่เลขเด่นแบบ 3 ตัวของแอดเจเน็ต งวดที่ผ่านมาสูตรนี้ของแอดเจมีเลข 4 นะครับ เข้าหลักหน่วยหวยออก 54 ทางเดินเลขสูตรนี้ 5 งวดหลังสุดเข้าทั้งหมดครับ สำหรับงวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางขวา อาจารย์เจ้าของข้อมูลคำนวณได้เลขคี่เลขเด่นที่ คำนวณได้ก็คือ 571 ทุกท่าน 571 ใบเต็มนะครับสนล่างคู่คี่ของแอดเจ งวดใหม่ได้ 571 ครับ ต่อมาก็2ตัวด้านล่างชุดเต็มของแอดดังเม็ดทรายงวดใหม่นะครับใบนี้ งวดที่ผ่านมาหลุดนะครับ ต่อมาก็ล่างชุดเต็มแอดนานางวดที่ผ่านมาก็หลุดนะครับไม่มี54ครับ หวยออก89 454ไม่มี54นะครับ ชุดเต็มก็คือ อยู่ด้านบนนะครับสำหรับคำนวณเลขดับของอาจารย์ได้9ใครไม่ชอบเลขดับก็เก่งเฉพาะเลขเด่นของอาจารย์ไปนะครับ ต่อมาก็ชุด2ตัวเหนือใต้ ของแอดมังกรเมลัยงวดที่ผ่านมาใบฝั่งทางซ้ายทุกท่าน แนวทางของอาจารย์มี94นะครับเข้า2ตัวด้านบนตรงๆครับหวยออก89454งวดใหม่อาจารย์ให้มาแล้วนะครับใบฝั่งทางขวา 16/3 2568 แนวทางที่อาจารย์ทำได้ก็ตามนั้นนะครับ สังเกตให้ดีจะมีชุดที่ วงกลมเน้นมาให้เพิ่มเติมด้วยทุกท่าน ชุดที่อาจารย์วงกลมมาให้ ก็จะมี42 48 62แล้วก็68นะครับ วันที่อยู่ตรงนี้ แนวทางของแอดมังกรเมลัย ต่อมาก็จะเป็นแนวทางของแอดเคแล้วแต่ดวง งวดที่ผ่านมาแอดเคมี49นะครับ แล้วก็เลขเด่นตรงนี้มาทั้งสองนะครับ8กับ5งวดก่อนหน้านั้นก็มี50นะครับเข้าด้านล่างตรงๆงวดที่ออก37750งวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางซ้ายทุกท่านใบนี้นะครับ สูตรคำนวณตัวเด่นของอาจารย์ได้2กับ7ครับ2ตัวฝั่งทางซ้ายมี40 50 39 59ฝั่งทางขวานะครับมี84 55 44แล้วก็64ด้านบนอีกชุดหนึ่งได้53ครับ แนวทางของแอดเคแล้วแต่ดวง ถัดมาครับใบนี้เป็นแนวทางฟาดชุดเดียวของพี่ควายคนโก้ งวดที่ผ่านมาคือใบตรงกลางทุกท่านเลขเด่นของอาจารย์เข้าอยู่นะครับคำนวณได้9 9ก็ไปบนเข้าหลัก10ส่วนชุดฟาดของอาจารย์ได้93ผิดไปแต้มเดียวทุกท่านหวยออก94นะครับ2ตัวด้านบน ย้อนไปอีกงวดเลขเด่นของอาจารย์มี5ชุดเดียวมี50ก็เข้านะครับงวดที่ออก37750ทางเดินเลขของอาจารย์2งวดหลังสุดตามที่เห็นนะครับ สำหรับงวดใหม่อาจารย์ให้มาเร็วทุกท่านใบฝั่งทางขวา 16/3 2568 สูตรคำนวณเด่นตัวเดียวของอาจารย์ได้ 6 นะครับ ได้ 6 สำหรับชุด 2 ตัวของอาจารย์ทำได้ 62 ทุกท่าน 62 แนวทางของแอดพี่ควายคนโก้นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่าน สูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆ ข้อมูลเลยครับ